ค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับนะคะ มาชมรถกระบะตัวเตี้ยแต่ยกสูงค่ะ คันนี้นะคะเป็นเชฟ สี่ ประตูค่ะ รถปี ศูนย์ห้า เครื่อง สองจุดห้า หัวฉีดนะคะ คลัตช์แต่งกล่องรี ระบบน้ำมันปั้มติ๊ก พวงมาลัยนาดี้ค่ะ ก็เรียกว่าแต่งมาพอสมควรนะคะ แต่งหล่อมาตามรูปเลยนะคะ และรถคันนี้นะคะ เลขเครื่องไม่ตรงค่ะ ทางด้านผู้ขายต้องการขายตามสภาพนะคะ ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ภาษี หกเจ็ด นะคะ เบาะหุ้มหนังดำได้ ตามนี้นะคะ ด้ายแดงนะคะทุกท่าน ภายในตามรูปเลยนะคะ สนใจดูรถได้ในอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ สอบถามเพิ่มเติมเจรจาต่อรอง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เน้นย้ำว่าเลขเครื่องไม่ตรงนะคะ ขายตามสภาพ ท่านใดมีช่องทางทำกำไรกันต่อได้ ทักเข้าไปคุยกันได้นะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อย ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ